อยากสนุกตื่นเต้นเร้าใจ ครบทุกความมันในที่เดียว สามารถแอดไลน์ได้ที่ @pk24 อย่าลืม @pk24
ตามรอย5สตาร์ดังที่ปิดฉากไม่สวยกับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ด ย้อนดูอดีต5สตาร์ดังของแมนยูที่ยุติการค้าแข่งกับทีมได้ไม่สวย แม้พวกเขาจะเคยเป็นแข้งคนสำคัญของทีมก็ตาม อันดับ 5 ยาฟสตัม ตำนานปะกลังชาวดัตช์ย้ายจากไฮโอเฟนมาเป็นกำลังหลักให้กับแมนยูในปี 1998 และสถาปนาตัวเองขึ้นมาเป็นหนึ่งในเซนเตอร์ที่แกร่งที่สุดในโลกเวลานั้น พร้อมกับพาทัพปีศาจแดงโกยแชมป์มากมาย โดยเฉพาะแชมป์พรีเมียร์ลีก 3 สมัย เอฟเอคัพ 1 สมัย และแชมเปี้ยนส์ลีกอีก 1 สมัย หลังผ่าน 3 ปีกับปีศาจแดงได้อย่างสุดยอด ก็เกิดเรื่องไม่คาดฝัน เมื่อกองหลังพันแกร่งโดนเซอร์เล็กเฟอร์กูสันขายให้กับลาซิโอในปี 2001 เนื่องจากต้องการหารายได้เข้าสโมสร หลังทุ่มเงินมหาศาล ดึงตัวทั้งเซบาสเตียนเวลอนและรุดฟานนิสเตลรอยมาเสริมทัพ จนกระทั่งหลังจากนั้นเป็นต้นมาเฟอร์กี้ยอมรับว่าสตัมป์กลายเป็นหนึ่งในแข้งที่เขาเสียดายมากที่สุด และตัดสินใจพลาดที่ปล่อยตัวออกจากทีมไป อันดับ 4 รุดฟานนิสเตลรอย หลังจากอดีตหัวหอกทีมชาติฮอลแลนด์ย้ายจาก PSV ไอน์โฮเฟนมาอยู่กับแมนยู ด้วยค่าตัวสถิติสโมสรในเวลานั้น 18.5 ล้านปอนด์ เจ้าตัวก็ตอบแทนเม็ดเงินได้แบบเกินคุ้ม ตะบันไปทั้งสิ้น 150 ประตูจาก 219 นัดให้ปีศาจแดงตลอด 5 ปี อย่างไรก็ตาม เขาต้องปิดฉากการค้าแข้งในถิ่นโอลด์แทรฟฟอร์ดด้วยสถานการณ์ที่ย่ำแย่ เมื่อเขาไม่ถูกส่งลงสนามในเกมลีกคัพรอบชิงชนะเลิศที่พบกับวีแกน ทำให้เจ้าตัวสบถใส่เฟอร์กี้ในม้านั่งสำรอง เรื่องดังกล่าวกลายเป็นฟางเส้นสุดท้ายของรุดฟานนิสลอยกับผีแดง ทำให้เขาถูกปล่อยให้กับเรอัลมาดริดในปี 2006 แบบช็อกแฟนบอล อันดับ 3 เดวิดเบคแฮม อดีตมิดฟิลด์เท้าช่างทอง คือหนึ่งในลูกหม้อของแมนยูที่ก้าวขึ้นมาเฉิดฉายในวงการลูกหนัง กลายเป็นขวัญใจตลอดกาลของสาวกเรดเดวิลจนถึงปัจจุบัน อย่างไรก็ตามเส้นทางในถิ่นโอลด์แทรฟฟอร์ดของเขาต้องมาสิ้นสุดลงแบบไม่คาดฝัน โดยเริ่มตั้งแต่มีกระแสไม่ลงรอยกับเฟอร์กี้ จนกระทั่งมีเหตุการณ์สตั๊ดบินของเซอร์เล็ก ที่เตะไปโดนหางคิ้วของเจ้าตัวแตกในห้องแต่งตัวในปี 2003 กลายเป็นจุดเปลี่ยนสำคัญ ที่ทำให้เฮียเบคย้ายไปอยู่กับเรอัลมาดริดในซัมเมอร์ปีดังกล่าว อันดับ 2 รอยคีน นับตั้งแต่ย้ายมาจากนอตติงแฮมฟอเรสต์ อดีตมิดฟิลด์ขาโหด ก็เข้ามาเป็นหัวใจแดนกลางของแมนยูมานานนับทศวรรษ พาทีมประสบความสำเร็จอย่างมหาศาล จนปี 2005 อดีตกัปตันผู้ยิ่งใหญ่ต้องย้ายออกจากทีม จากกรณีที่ไปวิจารณ์เพื่อนร่วมทีม ผ่านช่องทีวีสโมสรแบบไม่ให้เกียรติ ก่อนสุดท้ายเขาจะออกจากสโมสรในปี 2005 เมื่อสัญญาสิ้นสุดลง อันดับ 1 คริสเตียโน โรนัลโด ปีกชาวโปรตุเกสเป็นอีกหนึ่งสตาร์ที่อำลาแมนยูด้วยสถานการณ์เลวร้าย ทั้งที่ย้ายกลับมาช่วยทีมรอบที่ 2 แบบสะเทือนวงการลูกหนัง และเป็นฮีโร่ที่แฟนผีแดงเฝ้ารอการกลับมาโดยตลอด อย่างไรก็ตาม สถานการณ์ของเขามันแตกต่างออกไปอย่างสิ้นเชิง หลังไม่สามารถโชว์ฟอร์มเก่งออกมาได้ จนถูกเอริกเทนฮาก drop เป็นตัวสำรองในระยะหลัง จนทำให้เขารู้สึกไม่พอใจ และออกมาทิ้งระเบิดใส่แมนยู ไปจนถึงการตำหนิเทนฮากและบอกว่าปีศาจแดงไม่มีการพัฒนาเลยในช่วงที่ผ่านมา จุดนี้กลายเป็นฟางเส้นสุดท้ายที่ทำให้แมนยูตัดสินใจยกเลิกสัญญาที่เหลืออยู่ และแน่นอนมันทำให้ความสัมพันธ์อันดีที่เขาเคยมีกับสโมสรและแฟนบอลขาดสะบั้นไปเป็นที่เรียบร้อย แมนยูยอมขาดทุนเปิดราคาขายแฮร์รี่แม็กควาย แมนเชสเตอร์อีฟนิ่งนิวสื่อท้องถิ่นของเมืองแมนเชสเตอร์ระบุแมนยูไนเต็ดต้องการเงิน 50 ล้านปอนด์สำหรับทีมไหนก็ตาม ที่อยากได้แม็กควายไปร่วมทัพ โดยจะยังถือว่าปีศาจแดงขาดทุนพอตัว เมื่อเทียบกับเม็ดเงินที่พวกเขาเคยจ่ายไป เพื่อเอาแม็กควายมาเสริมทัพ แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดตั้งค่าตัวแฮร์รี่แม็กควายเอาไว้ที่ 50 ล้านปอนด์หรือราว 2,250 ล้านบาท ตามการรายงานจากแมนเชสเตอร์อีฟนิ่งนิวสื่อท้องถิ่นประจำเมืองแมนเชสเตอร์ ในฤดูกาล 2022 ถึง 2023 แม็กควายเป็นตัวเลือกลำดับท้ายๆของแมนยูได้ลงเล่นในลีกไปเพียง 16 นัด ซ้ำร้ายตอนที่รับโอกาสลงสนาม ก็ยังทำผลงานไม่ดีเท่าไหร่ จนทำให้มักโดนตำหนิอยู่เรื่อยๆ ทั้งนี้ในช่วงที่ผ่านมาแม็กควายมีข่าวกับท็อตแนมฮอสเปอร์ แอสตันวิลล่า เวสต์แฮมยูไนเต็ด และนิวคาสเซิล เป็นที่เชื่อกันว่าแมนยูยังไม่ได้ตั้งเป้าที่จะร่วมแม็กควายให้ได้ เพราะหากทำอย่างนั้นแล้ว พวกเขาก็ต้องไปหาเซนเตอร์แบ็กดีๆมาเป็นอะไหล่ของทีมแทนที่เขา ถึงกระนั้นแมนยูก็ประเมินเอาไว้ว่าถ้าต้องขายแม็กควายจริงๆ ราคาตั้งต้นในดีลนี้ก็ควรจะอยู่ที่ 50 ล้านปอนด์ ซึ่งก็เป็นที่เชื่อกันว่าไม่มีทีมไหนพร้อมจะจ่ายเงินในระดับนั้น โดยต่อให้แมนยูสามารถปล่อยแม็กควายได้ราคานั้นจริงๆ พวกเขาก็ยังจะขาดทุนอยู่ดี หลังเคยจ่ายไป 80 ล้านปอนด์เพื่อคว้าแม็กควายมาจากเลสเตอร์เมื่อปี 2019 เทนฮากเอาแน่คว้าประตูเจลีกมาเสริมทางเลือกแมนยู สื่อแถวหน้ายืนยันแมนยูไนเต็ดจะเดินหน้าดีลคว้าประตูทีมชาติญี่ปุ่นไซออนซูซูกิมาเพิ่มอีกแน่ หลังปิดดีลอองเดโอนาน่าสำเร็จแล้ว สื่อผู้ดีตีข่าวเอริกเทนฮากผู้จัดการทีมแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเอาจริงเอาจังกับการคว้าตัวไซออนซูซูกิผู้รักษาประตูดาวรุ่งของอุระวะเรดไดมอนด์ทีมในเจลีกญี่ปุ่น ให้มาเป็นตัวสำรองในถิ่นโอลด์แทรฟฟอร์ดไม่ใช่แค่ข่าวโคมลอยแต่อย่างใด เทนฮากต้องการปรับเปลี่ยนตัวเลือกในด่านแบบใหม่หมด หลังจากเดวิด ดิเคอาย้ายออกเรียบร้อย หลังหมดสัญญา ขณะที่ดีนแฮร์ริสันที่กลับมาจากการยืมตัวที่นอตติงแฮมฟอเรสต์ก็จะถูกปล่อยขายในซัมเมอร์นี้ นอกจากการพยายามคว้าองเดโอนาน่าจากอินเตอร์มิลานให้เข้ามาเป็นมือหนึ่งคนใหม่แทน DKR สื่อหลายเจ้าชี้ว่าดีลมูลค่า 51 ล้านปอนด์มีสิทธิ์ลุล่วงด้วยดีภายในสัปดาห์นี้ เทนฮากก็จะเดินเครื่องดีลนายด่านคนที่ 2 เลยด้วยสกายสปอร์ตระบุว่าเป้าหมายของปีศาจแดงคือไซออนซูซูกินายด่านลูกครึ่งญี่ปุ่นกาหน้าวัย 20 ที่จะมีค่าตัวไม่สูงประมาณ 4-5 ล้านปอนด์เท่านั้น นายด่านสังกัดอุราวะเรดเริ่มต้นติดทีมชาติญี่ปุ่นชุดใหญ่ไปแล้วโดยลงสนามหนึ่งนัดภายหลังเล่นให้กับทีมเยาวชนซามูไรแทบทุกระดับ แม้การเล่นกับต้นสังกัดจะยังไม่เป็นตัวจริงถาวรก็ตาม สื่อญี่ปุ่นยังเผยอีกว่าแมนยูจับตามองซูซูกิมายาวนานหลายปีแล้วและเทนฮากก็เห็นดีด้วยกับดีลนี้ เมื่อนักเตะสามารถย้ายมาได้ด้วยราคาเบาๆและอายุยังน้อยจนสามารถเป็นอนาคตระยะยาวให้กับทีมได้ สื่อเผยเรทค่าเหนื่อยที่แมนยูเตรียมควักจ่ายให้โอนาน่าหากเซ็นสัญญาได้สำเร็จ สื่อเมืองผู้ดีเผยดีลที่แมนยูไนเต็ดกำลังจะคว้าองเดโอนาน่ามาจากอินเตอร์มิลานถือเป็นอีกหนึ่งการซื้อตัวราคาสบายกระเป๋าโดยเฉพาะในเรื่องของค่าจ้างที่โอนาน่าจะรับต่ำกว่าที่ DKR เคยได้อยู่หลายเท่าตัว เป็นที่คาดการณ์ว่าโอนาน่าจะเข้ามาเป็นสมาชิกใหม่ปีศาจแดงในเร็ววันนี้ โดยฟาบริซิโอ โรมาโน่ สื่อรายงานไว้ว่าขั้นตอนเหลือแค่ให้อินเตอร์เปิดไฟเขียวรับข้อเสนอเท่านั้นและมีโอกาสที่ย้ายทีมจะเสร็จสมบูรณ์ในช่วงกลางสัปดาห์นี้ ยังมีรายงานก่อนหน้านี้เช่นกันว่าแมนยูผ่านขั้นตอนตกลงสัญญาส่วนตัวกับโอนาน่าเป็นที่เรียบร้อยแล้วด้วย ล่าสุดเดอะซันเผยว่าระดับค่าจ้างที่โอนาน่า จะได้รับในการย้ายมาสู่โอลด์แทรฟฟอร์ดจะอยู่ที่ 100,000 ปอนด์ต่อสัปดาห์เท่านั้น น้อยกว่าดาวเตะหลายคนในทีมของเอริกเทนฮาก โดยเฉพาะอย่างยิ่งน้อยกว่าที่แมนยูเคยเปย์ให้กับ DKR จอมหนึบสเปนิชสูงถึงระดับ 375,000 ปอนด์ต่อสัปดาห์ อันเป็นส่วนหนึ่งของจุดจบแบบงงๆที่เกิดขึ้นเมื่อไม่สามารถตกลงกันได้ด้วยดีในสัญญาฉบับใหม่ ทั้งนี้เทนฮากต้องการปิดดีลนี้ให้เร็วที่สุดเพื่อที่จะหิ้วทั้งโอนาน่าและเมสันเมาท์ที่ได้มาจากเชลซีไปออกทัวร์ปรีซีซั่นที่อเมริการะหว่างวันที่ 22 ถึง 30 กรกฎาคมนี้ แป๊ะแชร์ขึ้นเต็งหนึ่งลุ้นเซนมัวนี่ปาดหน้าแมนยู ปารีสแซงต์แชร์แมงตั้งความหวังจะคว้ารองดานโคโรมัวนี่กองหน้าฟอร์มร้อนแรงของแฟรงก์เฟิร์ตมาร่วมทัพโดยมีแมนยูให้ความสนใจอยู่ด้วย สื่อระบุว่าแมนยูไนเต็ด บาเยิร์นมิวนิกและสเปอร์ต่างให้ความสนใจในตัวของโคโรมัวนี่ แต่กลายเป็นแป๊ะแชร์ที่ก้าวมาเป็นเต็งหนึ่งในการคว้าตัวไปยังถิ่นปาร์คเดอแปรง ปัจจุบันมัวนี่เล่นให้กับแฟรงก์เฟิร์ตในศึกบุนเดสลีกาเป็นซีซั่นแรกและเจ้าตัวสร้างความประทับใจให้กับยักษ์ใหญ่ทั่วยุโรปด้วยการกระหน่ำไป 23 ประตู 17 แอสซิสต์ในทุกรายการ นอกจากนั้นกองหน้าวัย 25 ยังอยู่ในทีมชาติฝรั่งเศสชุดลุยบอลโลก 2022 ที่กาตาร์ โดยทำประตูในรอบชิงชนะเลิศที่เจอกับอาร์เจนตินาได้อีกด้วย เป็นที่ชัดเจนว่าเอริกเทนฮากนั้นกำลังมองหาดาวยิงคนใหม่ในซัมเมอร์นี้ ซึ่งมัวนี่ก็เป็นหนึ่งในเป้าหมายของพวกเขา แต่ด้วยค่าตัวที่สูงมาก จึงทำให้ยังไม่มีการยื่นข้อเสนอเพื่อขอซื้อตัวแต่อย่างใด รายงานเปิดเผยว่าแฟรงก์เฟิร์ตต้องการเงิน 100 ล้านปอนด์เพื่อเป็นค่าตัวของดาวยิงรายนี้ อย่างไรก็ตามแป๊ชัยก็เชื่อว่าพวกเขาจะสามารถยื่นข้อเสนอและตกลงราคากันได้ที่ 80 ล้านปอนด์ในตลาดซัมเมอร์